สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 12 เดือน 9 2566 นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวเช้ากันครับ วันนี้นะครับมีข่าวเชลซี มีข่าวแมนยู มีข่าวลิเวอร์พูล มีข่าวอาร์เซนอลนะครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวเชลซีกันเลยนะครับ ลาเวียนะครับเจ็บข้อเท้านะครับส่อพักถึง 6 สัปดาห์เลยนะโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องร้ายเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับสำหรับแฟนๆชาวสิงห์บลูนะครับรวมถึงผมด้วยนะ เดลี่เมลนะครับรายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโรมิโอลาเวียอาจจะพักนานถึง 6 สัปดาห์ เพราะอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า มีรายงานจากสแตนดาร์ดอังกฤษนะครับเผยก่อนว่าสิงโตน้ำเงินครามมีโอกาสพลาดใช้งานลาเวียหลังจากนักเตะเจออาการบาดเจ็บระหว่างลงซ้อมให้กับสโมสร แต่ล่าสุดนะครับเดลี่เมลนะเผยรายละเอียดดังกล่าวโดยระบุว่า ลาเวียมีปัญหาตรงข้อเท้าซึ่งเกิดขึ้นในช่วงซ้อมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา สโมสร ดังลอนดอนนะครับส่งนักเตะไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด แต่ยังไม่ได้เผยให้ทราบถึงผลที่ออกมากระนั้นนะครับเดลี่เมลรายงานว่ามีโอกาสที่ลาเวียจะล้างสนามไปนานถึง 6 สัปดาห์ ปัญหาดังกล่าวรุนแรงกว่าที่คาดเอาไว้เพราะส่งผลไปยังเส้นเอ็นบริเวณข้อเท้าทำให้ลาเวียตอนนี้นะต้องรอการประเดิมสนามในสีเสื้อเชลซีออกไปอีกอย่างน้อย 1 เดือนครึ่ง กองกลางวัย 19 ปีครับย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันไปเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวราวๆ 58 ล้านปอนด์ แต่ที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสลงเล่นเพราะสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับก็คือยังไม่ฟิตนั่นเองนะครับ โอ้โหข่าวร้ายอีกแล้วนะครับนึกว่าจะเจ็บเบาๆนะที่ไหนได้นะครับ1 เดือนเลยนะก็โอ้โหผมยังตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยลาเวียยังไม่ได้ลงเล่นให้กับเราเลยนะทุกคนแค่ฝึกซ้อมแล้วก็เจ็บแค่นั้นเองนะครับทำไมวะ เชลซีเป็นทีมพยาบาลหรือว่ายังไงครับก็โอ้โหนักเตะเจ็บเยอะจริงๆนะโอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับก็ ผมว่าทีมแพทย์นี่ต้องพิจารณาใหม่นะครับไม่งั้นก็ ต้องรอดูว่าการเขาจะเป็นไงครับอาจจะเป็นความโชคร้ายเฉพาะตัวก็ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับแพทย์ก็ได้นะครับแต่ว่าปัญหาบาดเจ็บใหญ่ๆคือมันก็ต้องโทษแพทย์ด้วยนะครับถ้าไม่โทษแพทย์ในสนามก็คือว่ามันไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่าง2อย่างเนี้ย1ตัวนักเตะ2แพทย์นะครับที่ต้องโทษรวมกันนะครับแต่นักเตะมันก็เจ็บเอง เข้าใจไหม ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้ฟังแล้วเครียดนะครับโอเคนะครับมากันที่ข่าวไอ้ทู่กันบ้างนะครับลอมนะครับเบรกโดกูอย่าหาทำย้ายไปสิงห์นะครับโอ้โหถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดราม่าอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ โรเมโลลูกากูนะครับเคยเตือน เชเรมี่โดกูไม่ให้ย้ายไปเชลซีสมัยที่ฝ่ายหลังยังเป็นผู้เล่นของอันเดอร์เลด โดกูนะครับย้ายจากอันเดอร์เลทไปเล่นให้แลนด์เมื่อปี 2020 และล่าสุดนะครับโดกูถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวไปร่วมทีมในราคาราวๆ 60 ล้านยูโรช่วงตลาดซื้อขายรอบล่าสุด กระนั้นนะครับ Evening Standard นะครับรายงานอีกนะครับว่าเชลซีให้ความสนใจโดกูตั้งแต่เป็นนักเตะอันเดอร์เลทกระนั้นนะครับแนวรุกวัย 21 ปีได้รับคำแนะนำจากลูกากูว่าไม่ให้ย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ ในรายงานเผยต่อไปว่าโดกูได้รับความสนใจจากเชลซีตั้งแต่อายุ 15 ถึง ซึ่งทางนักเตะขออภัยครับมีแนวโน้มอยากย้ายไปกรุงลอนดอนกระนั้นหลังจากลูกากูเข้าไปพูดคุยทำให้นักเตะเชื้อสายกาหน้าเบลเยียมเปลี่ยนใจ สาเหตุหลักมาจากการที่ลอมเผยไปยังโดกูถึงกรณีเกี่ยวกับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ที่มีไม่มากเพราะช่วงเวลาดังกล่าวสิงโตน้ำเงินครามเน้นไปที่นักเตะประสบการณ์และไม่ค่อยให้ดาวรุ่งในทีมลงสนามทั้งที่ต้อนซื้อเข้ามาจากสังกัดมากมาย นอกจากนั้นนะครับลูกากูนะยังเผยถึงประสบการณ์ตอนตนเองเป็นเยาวชนของเชลซีที่ไม่ได้โอกาสลงเล่นก่อนจะไปแจ้งเกิดกับเอเวอร์ตันในเวลาต่อมา กรณีดังกล่าวได้รับการยืนยันจากชองกินเดอร์มันนะครับผู้อำนวยการทีมเยาวชนอันเดอร์เลทที่ระบุถึงเวลาดังกล่าวโดยยอมรับว่าลูกากูมีส่วนช่วยให้โดกูเป็นนักเตะของสโมสรต่อไปตอนนั้นนะครับก็ โอ้โหน่าจะคุณจะเก่งจริงไอ้ตัวก็ขอให้หายไปจากเชลซีไวๆนะครับไม่ต้องกล่าวถึงไม่ต้องบอกเขาอะไรนะครับให้เขาตัดสินใจเองดีกว่านะส่วนตัวผมนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะลง พอมีข่าวนี้ลงไปนะครับแฟนๆในโซเชียลทวิตเตอร์นะครับด่าลูกากูกันยับนะเป็นผมผมก็ด่านะครับหมั่นไส้จริงๆนะโอ้โห โอเคครับมาต่อที่เรื่องใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับแมนยูนะครับจ่อรับ60ล้านปอนด์ต่อปีสปอนเซอร์หน้าอกใหม่นะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจรจาคืบหน้ากับสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อลายใหม่ที่จะทำให้มีรายได้60ล้านปอนด์ต่อปี แมนยูไนเต็ดนะครับกำลังมองหาสปอนเซอร์ติดหน้าอกเสื้อลายใหม่เนื่องจากทีมวิวนะบริษัทซอฟต์แวร์จากเยอรมันประกาศเมื่อปีที่แล้วว่าไม่มีแผนต่อสัญญาใหม่ออกไปเพิ่ม ทัพปีศาจแดงและทีมวิวเวอร์นะครับบรรลุข้อตกลงรวมกันให้สโมสรมีเงื่อนไขซื้อสิทธิ์สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อกลับคืนมาได้ และสามารถติดสปอนเซอร์รายใหม่ก่อนครบกำหนด 5 ปีที่เคยทำสัญญากันเอาไว้ ซึ่งจะเริ่มขึ้นในปี 2021 นะครับ The Athletic นะครับสื่อดังรายงานว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังเจรจากับคิวคัมหรือเปล่าขออ่านผิดขออภัยนะครับ บริษัทสัญชาติอเมริกันที่เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์สื่อสารเพื่อเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อลายใหม่ ยอดทีมแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ คอคอมอยู่แล้วเนื่องจากเคยโปรโมทแบรนด์ลูกอย่าง Snapdragon ซึ่งเป็นผู้ให้บริการพนักงานในอุปกรณ์สมาร์ทโฟน PC เกมและอีกหลายเทคโนโลยี หากทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแมนยูไนเต็ดจะได้เงินสนับสนุนจากวอลคอมปีละ60ล้านปอนด์สำหรับการเป็นสปอนเซอร์บนหน้าอกเสื้อลายใหม่นะครับก็โหถือว่าเยอะมากๆนะครับปีละ60ล้านนะก็มาลองดูกันนะว่าจะมารู้ข้อตกลงหรือยังนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับสำหรับ ข่าวนี้นะครับสำหรับเรื่องสปอนเซอร์ของแมนยูนะครับ มากันที่ข่าวอาร์เซนอลกันบ้างนะครับทุกคนครับ ปืนนะครับแบโผขุมกำลังลุยแชมเปี้ยนลีกนะครับ อาร์เซนอลนะครับประกาศรายชื่อผู้เล่นสำหรับสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ออกมาแล้วขาดเพียงยูเลียนทิมเบอร์ที่เจ็บยาว ปืนใหญ่นะครับของกุนซือมิเกล อาร์เตต้านะได้กลับไปลุยถ้วยใหญ่ของยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ7ปีฤดูกาลหลังสุดหลังจบรอบรองแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดนะครับได้มีประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะใช้งานออกมาแล้วโดยมีชื่อของเซดริกโซอาเรสแบ็คขวาโปรตุเกสที่ ติดทีมด้วยหลังจากที่ไม่ได้ถูกปล่อยตัวออกจากทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ ขณะที่ยูเลียนทิมเบอร์กองหลังตัวใหม่ที่โชคร้ายเจ็บในนัดเปิดสนามจนต้องพักยาวก็ไม่มีชื่อ list แต่ว่าสามารถใส่ชื่อเพิ่มได้ในเดือนมกราคมที่จะมีการส่งรายชื่อใหม่ อีกรอบสำหรับรอบน็อกเอาท์ สรุปรายชื่อผู้เล่นอาร์เซนอลนะครับชุดลุยศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผู้รักษาประตูนะอารอนแรมเดลดาบิดลายาเจมส์ฮิลสันนะครับกองหลังครับเซลิกโซอาเลสลีโนซูซ่าทาเคฮิโร่โทมิยาสึอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเบนไวท์กาเบรียลมากันเยส คาบูคีวิวเออร์วิลเลียมซาลิบา กองกลางนะครับโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่จอร์จินโยโทมัสปาเต ดีแคนไลท์มาตินโอเดกาดไคฮาแวตฟาบิโอวิเอล่าเอมิลสมิธโลส่วนกองหน้านะครับเลอันโดทอสซาบูคาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่ลิสเนลสันเอ็ดดี้เอ็นเกเทียกาเบรียลเชซุสนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายชื่อ นักเตะของอาร์เซนอลนะครับที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็มาอัปเดตให้สั้นๆนะครับ มาที่ข่าวสุดท้ายนะครับปืนลิเวอร์พูลนะครับมีเสี่ยวนะเยอรมันเล็งท่าพล็อปนั่งเก้าอี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับต้องเสียวสันหลังว่าเมื่อทีมชาติเยอรมันนะครับกำลังไร้กุนซืออยู่ตอนนี้ และชื่อที่เข้าข่ายจะถูกทาบทามก็คือเจอร์เก้นคล็อปยอดผู้จัดการทีมหงแดงที่เจ้าตัวยังเคยเผยไว้เองด้วยว่าสนใจจะรับงานนี้อยู่เหมือนกันในอนาคต ภายหลังฟอร์มฟุบมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ฟุตบอลโลก 2022 ยูฟ่าเนชั่นลีก และบรรดาเกมอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมลุยยูโร 2024 ที่ทัพอินซีเหล็กนะครับแพ้ 4 เสมอ 1 ในระยะ 5 เกมโดยเฉพาะล่าสุดที่แพ้ญี่ปุ่น 1-4 คาบ้าน ก็ทำให้ตอนนี้นะครับสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีนะครับหรือว่า DFB นะตัดสินใจสั่งเด้งฮันซี่ฟลิกออกจากตำแหน่งแบบไม่ต้องรอให้เสร็จสิ้นเกมรับแข้งที่ยังเหลืออีก 1 สัปดาห์นี้ เกมรับแข้งกับฝรั่งเศสอังคารนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ของลูดี้โฟเลอร์และทีมงานในการรักษาการคุมทีมก่อนที่ DFB จะต้องรีบสรรหากุนซือใหม่มาสานต่อจากฟลิกให้ได้ก่อน 2 นัดถัดไปในเดือนตุลาคม ล่าสุดนะครับมีการเผยว่าหนึ่งในชื่อที่ DFB นะ list ไว้สำหรับการตั้งกุนซือใหม่ก็คือคล็อปนะครับซึ่งโยงจากดอร์ทมุนด์มารับงานกับลิเวอร์พูลเข้าปีที่ 9 แล้ว เจ้าตัวคล็อปนะครับยังเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสกายดอยลันนะครับขออภัยนะถ้าอ่านผิดนะ ว่านะครับงานคุมทีมชาติจะถือเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับผม ไม่ต้องสงสัยเลย เพียงแต่ปัญหาก็คือ การที่ผมยังมีความเคารพต่อลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ผมไม่อาจทิ้งทีมไปกลางคันเพื่อเทคโอเวอร์งานคุมเยอรมันระยะสั้นๆ หรืออะไรแบบนั้นได้ อย่างไรก็ตามนะครับสื่อหลายๆเจ้านะครับยังคงคาดหมายว่าชื่อที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดณตอนนี้ก็คือ ยูเลียนนาเกลมันนะครับอดีตกุนซือหนุ่มของบาเยิร์นมิวนิกที่ภายหลังจาก แยกทางจากทีมเสือใต้เมื่อมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว ก็ยังไม่ได้เข้ารับงานคุมทีมใดๆทั้งสิ้น จึงถือเป็นทางสะดวกสำหรับ DFB ในการแต่งตั้งนาเกลมันเข้ารับงานในตอนนี้ก่อนจะลงเล่นอีก 2 นัดในคิวทีมชาติงวดหน้าเดือนตุลาคมนะครับก็ไม่น่าไปแหละคล็อปอะส่วนตัวผมที่ผมมองครับว่าคล็อปก็โอ้โหจะทิ้งลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่นะแล้วตอนนี้ก็ฟอร์มกำลังจะมานะครับก็ ผมว่าข่าวนี้ไม่เป็นเรื่องจริงแต่ก็อาจจะมีโยงกันบ้างนะครับเพราะว่าคล็อปก็เคยสัมภาษณ์แบบนั้นนะนักข่าวก็ต้องเอามาโยงอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนทางด้านของ นาเกลมันเนี่ยคนนี้มีโอกาสเพราะว่าเพิ่งออกจากบาเยิร์นไปใช่ปะก็รอดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับอนาคตของเยอรมันนะครับ โอเคนะครับสำหรับข่าวเช้านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วที่สำคัญฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้ด้วยนะครับจะถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากนะครับ สำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย